ขอโทษทางผู้ใหญ่ดีกว่า นะครับ เพราะเขาเป็นคนปลุกปั้นพวกเรามานะครับ เรื่องมันจะได้จบจบไป แต่ถ้าอยากเล่นเกมต่อไป อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ อย่าลืมว่าหลักฐานเยอะมากนะครับ พี่ออนไม่ใช่คนโง่นะครับ พี่สิงห์ไม่ใช่คนปึกนะครับ เขาอาบน้ำร้อนมาประมาณ 80 บ่อ 80ถ้าเป็นน้ำพุเนี่ยเขาอาบมาประมาณ 80 น้ำพุแล้ว เขาอาบมาเยอะนะครับ เขาโดนมาเยอะนะครับ อย่าวัดเลยแก๊ปเปอร์เนี่ย 25 ปีหรือยังไม่ได้เท่าขี้เล็บพี่สิงห์เลยกับพี่ออนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิต ผมไม่ได้เสียหายเท่าไหร่นะครับ แต่อ๋อมแอ๋มนะครับ เขาเป็นผู้หญิงเหมือนคุณนะครับ เขามีสะโพกเหมือนคุณ เขามีหน้าอกเหมือนคุณเลยอ๋อมแอ๋มไม่ใช่กระเทยนะครับ แล้วถ้าเขาพูดอย่างนั้นให้คุณล่ะนะครับ